เรื่องเล่าวันนี้ ขอนำเรื่อง ต้องพึ่งตนเอง มาเล่าให้ฟังกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือ ตามรอยครู หลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ โดยคุณพรสิทธิ์อุดมศิลป์จินดา และคุณเมธาพรพิพัฒน์ไพศาล ฟังจบแล้ว กรุณากด Subscribe กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อรับฟังเรื่องราวใหม่ๆต่อไป ขอขอบพระคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับฟังเรื่องเล่าวันนี้ครับ ปฏิปทาที่โดดเด่นอีกประการหนึ่ง ของหลวงปู่ดู่ก็คือ ความเป็นคนขี้เกรงใจ ไม่รบกวนใครง่ายๆแม้ขณะอาพาธ ท่านก็ยังเกรงใจ ที่จะเอ่ยปากหาหมอนั้นไม่ต้องพูดถึง แค่จะเอ่ยปากบอกโยมอุปถาก ให้ไปซื้อยาให้ท่านฉันหน่อย ท่านก็จะรอจนเขาเสร็จธุระเสียก่อนนั่นแหละ จึงจะเอ่ยปากว่า พอจะว่างไปซื้อยาให้ท่านได้ไหม ในช่วงที่หลวงปู่ชราภาพมากแล้ว เวลาที่พยุงตัวลุกขึ้นยืน มือท่านจะสั่นจนสังเกตเห็นได้ชัด แต่ท่านกลับห้ามโยมอุปถาก ไม่ให้มาคอยประคอง เพราะต้องการที่จะช่วยเหลือตัวเองให้ถึงที่สุด ด้วยการใช้มือยันไปตามผนัง ขณะเดินเข้าออกกุฏิ วันหนึ่ง หลวงปู่ท่านเดินเสียหลักเซล้มลง เพราะกำลังแขนของท่านไม่พอ โยมอุปถากซึ่งคอยระวังอยู่ไม่ไกลรีบถลาเอามือช้อนรับท่าน แต่ก็ไม่ทัน ร่างหลวงปู่จึงกระแทกกับพื้น โยมผู้นั้นเสียใจมาก บอกกับตัวเองว่า ต่อแต่นี้ไป ผมจะไม่เชื่อหลวงปู่แล้ว ผมจะอยู่ใกล้ๆคอยพยุงหลวงปู่ แม้หลวงปู่จะห้ามผมก็ตาม เขาน้ำตาไหล เพราะความสงสารที่ต้องเห็นหลวงปู่ ล้มต่อหน้าต่อตาหลายครั้ง นี้แหละ ปฏิปทาของหลวงปู่ดู่ พระผู้อยู่ในหัวใจของลูกศิษย์ทุกคน แก่เจ็บตายเน้อ นี่คือประโยคแรก ที่มักจะได้ยินเวลาที่หลวงปู่ปิดประตู และก้าวเท้าออกจากกุฏิในยามเช้า เพื่อให้ผู้ที่มารอถวายภัตตาหารเช้า ได้น้อมพิจารณาตาม คนที่ได้ยินก็มักจะนึกสงสัยว่า หลวงปู่พูดทำไมบ่อยๆนะ เรื่องนี้ใครๆก็รู้กันอยู่แล้วนี่นา ถ้าพิจารณาการเกิดแก่เจ็บตาย เป็นสิ่งที่เห็น หรือตระหนักได้โดยง่าย พระพุทธองค์คงไม่ให้เราพิจารณาบ่อยๆดังที่ปรากฏในบทสวดมนต์ทำวัดที่ว่า เรามีความแก่ ความเจ็บไข้ และความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นจากความแก่ ความเจ็บไข้ และความตายไปไม่ได้ แม้ในอริยสัจสี่ ก็ยกเรื่องทุกข์มาเป็นอันดับแรก เพราะถ้าไม่ตระหนักในทุกข์ การปฏิบัติก็เป็นไปแบบแก่นๆไม่มีแรงขับเคลื่อน และไม่มั่นคง เพราะถ้าไม่ตระหนักว่า เราเป็นไก่ในสุ่ม ที่รอการถูกเชือด เราก็คงใช้ชีวิตแบบหายใจทิ้งไปวันๆเคยมีคุณยายท่านหนึ่ง พอฟังคำให้พรของพระที่ว่า นิพพานะปัจจโยโหตุ แกก็ยกมือท่วมหัว พร้อมกับสาธุเสียงดัง แต่พอพระท่านถามว่า ถ้าจะให้ไปนิพพานเดี๋ยวนี้เลยจะไปไหม แกตอบว่า ไม่ได้เจ้าค่ะ อีฉันยังต้องดูหลานๆแล้วก็ยังมีสัตว์เลี้ยงอีกหลายตัว ไรนาของอีฉันก็มาก ดิฉันต้องช่วยลูกหลานดูแล นี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า คนส่วนใหญ่ฟังธรรมทีไร ก็เหมือนจะมาหยุดเพียงแค่ความเข้าใจ แต่ไม่ถึงใจ จึงยังพร้อมจะเพลิดเพลินอยู่กับเรื่องโลกโลก ชอบนั่นไม่ชอบนี่ วนเวียนกับความยินดียินร้ายอยู่อย่างนี้ เพราะเหตุนี้เอง หลวงปู่จึงต้องพูดย้ำเตือน ให้ศิษย์ได้น้อมพิจารณาในเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรดาศิษย์ที่ยังเป็นผู้ประมาทอยู่มาก ได้กระเทือนถึงใจกันบ้าง ไม่ฟังแล้วผ่านเลยไป หากแต่ฟังแล้ว น้อมนำไปไตร่ตรองอยู่เนืองๆ เพื่อให้ตระหนักถึงทุกข์อย่างแท้จริง จะได้มีฉันทะในการปฏิบัติ เพื่อออกจากทุกข์ในขณะที่ลมหายใจ ยังมีอยู่นั่นเอง สนับสนุนโดยบริษัทเวชภัณฑ์ยากาโนป๊อกซอฟตี้จำกัด เจ้าของผลิตภัณฑ์คุณภาพตรามือรับเหรียญทอง พิพิธภัณฑ์บ้านบุญบวงสรวง ศูนย์รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหนึ่งเดียวในโลก และวังพญานาคใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด ศูนย์